มามามาถ้าไปไทยสไลเดอร์ผลตัวหนึ่งหนึ่ง ครับสวัสดี สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านเนาะเจอกันที่สวนยาง ในท่าไทยนนท์ครับสวนยางผู้ใหญ่กรีดยางกันเมื่อนี้เป็นขึ้นที่ ขึ้นแรกของหลังจากว่าลงของวันนะพี่น้องเนาะ ฝนตกกลางคืนดูไหล ก็เลยมาลงกลางวันกันเมื่อวานนี่กับบ่เลี้ยวเดี๋ยวฝนลิ้นอีก นี่ก็จัดกลางคืนเต็มเต็มคืนครับ น่าจะเสร็จเนาะมีไม่กี่ต้นจะเสร็จแล้วล่ะครับ ไปเปิดไฟเนี่ย รู้สึกตาไม่ค่อยดีแล้ว ครับเข้าไปครับ อย่างยังบ่ออกดีดอกพี่น้องคุณน่ะสิบเมตร นี่ว่าสิบเอ็ดละบัว
จื่อไม่ได้
หยุดไม่ได้แล้ว กี่กันจะครบเดือนอยู่แล้ว เปิดยางวันที่สิบแปด <laughs> วันนี้ก็วันที่สิบกว่าละ สิบแปด พฤษภาคม มาสายเห็นว่า มาช้ามาช้ากรีดไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้
เตรียมกระโดดใส่เรา
อ่ะตอนนี้มีสองหน้า
โอ้
ต้นนี้มีสองหน้า มีหน้าบนกับหน้าล่างเนอะหน้าหน้าล่างจะหมดหน้าบนก็เปิดไว้รอเลย หน้าบนจะมาเร็วกว่าหน้าล่าง
ยางป่านี้มันมักออกยามหนาว
เออ หน้าฝนนี่ส่วนสีออกกับคุณแล้ว
อืม
สามเดือนหลังจาก เริ่มเปิดกรีดคุณแล้ว <laughs> แต่ว่ามันบอกเส้นยางเข้มข้นแต่ไหนเด้ยางปลาเนี่ย
แน่นดี
พ่อฟูดีอยู่แต่ว่าอาจจะไหลช้า ถ้าอยากให้ไหลไวก็เติมวิตามิน ลงคาถา
โอ้เตะตัว ลงคาถาตั่ว
ลงคาถา
ลงคาถาฉีดน้ำมนต์
จิกเข้าไปนี่ครับที่เส้นนี่ครับ ซอยเบียดเนื้อเยื่อมา ลูกหักลูกแข้ง ลูกกำแพง ใครจะเป็นยางสาม เพื่อนเขาหนาจะได้สองปีแล้วเขายังเพิ่งมา
กรีดได้อยู่เนี่ย
เกต กรีดได้อยู่แล้วเปลือกบางก็กล้ากรีดเลย ลงที่เทน้ำอีก ตอนนี้มันก็มีสองหน้าคือกันพี่น้องจ๋า
เทแล้ว อู้ มันตะไหลจุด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 แท้
อืม ดูตอนเขาหยด
แต่ในถ้วยก็เยอะอยู่นะ
อืม
ดูนะ
อืม
โอ้เต็มถ้วย
สิบห้านาทีก็หมดแล้ว
โอ้
ทีนี้หน้าต่ำ ต่ำเต็มที่แล้ว เดี๋ยวให้ ถึงตรงลิ้นนี่เราก็จะยกเลิกการกรีดตัวนี้มากรีดข้างบนอย่างเดียว
ยกเลิกเดี๋ยวเศร้าก็บอกว่าเศร้าเด้
ยกเลิก เศร้าเกตเศร้าเกต
<laughs> ยกเลิกเด้
สูงในจังไรครับเพื่อน
มัน
พี่น้องครับสูงหน่อยครับ
ตัวสูงแท้
นี่ไปกี่โดน บ่ใครมีทอวะ
กี่บ่ฮอด
ก็ไม่ค่อยฟูเลย นี่
อืม ไปแล้วไปแล้ว
มาซามาซา อืม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามกับผม Songchannel Truck ruksuanyang หรือว่า ช่อง Facebook ทรงศักดิ์ภาษาวนาพี่น้องครับมีทั้ง แม่บ้านเป็นนักแสดงซอย <laughs> เป็นคนเป็นคนกรีดยางซอย ลากันครับผมสวัสดีครับ